ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Discovery on Ground นะครับ เดือนนี้นะครับ Siam Discovery ของเราเนี่ยมาในธีม Future of Fashion ครับ ไปดูกันว่าอนาคตที่ Siam Discovery เขา explore มาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ explore พร้อมโพสเลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับผมว่า Siam Discovery ของเรานะครับใส่ใจในความ sustainability มาก ๆ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไลฟ์สไตล์ต่างๆ แฟชั่นต่างๆ ที่เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าของเราครับ รับรองว่า eco friendly อย่างแน่นอนนะฮะ งั้นไปดูกันว่า Future of Fashion เนี่ยของ Siam Discovery ของเราเนี่ยจะ explore ออกมาเป็นเวอร์ชันไหนไปชมฮะ นี่ครับแบรนด์นี้ครับกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า b u m s e g e n ไปฟังเสียงชัดๆดีกว่าฮะ
Balmumford Garden.
เห็นไหมบัมเฟกันออกเสียงถูกแล้วอ่ะบอกเลยนะครับผมว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผมพูดเลยว่า eco friendly มาก ๆ แล้วก็ sustain มาก ๆ นะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เขาใส่ใจในการผลิตแทบจะทุกขั้นตอนเลย อันแรกที่ผมชอบมากคือเขาบอกว่า ปกติเนี่ยเวลาเราย้อมผ้าเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยใช่ไหมเวลาเราไปย้อมตามโรงงานสุดท้ายเนี่ยเวลาย้อมผ้าเสร็จน้ำที่จากการย้อมผ้าครับเขาก็เทลงแหล่งน้ำแต่บัมแฟกันของผมนี่ไม่ลงน้ำนะฮะเขาเอาไปบำบัดก่อนบำบัดเสร็จปุ๊บทำตามกรรมวิธี แล้วค่อยปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอีกทีหนึ่งเห็นไหมดูแลขนาดนี้ครับผมและที่สำคัญเขาบอกเลยว่าอะไรก็ตามที่สามารถรีไซเคิลในเสื้อผ้าเขาได้เขารีไซเคิลมาใช้หมด และอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบครับ คือเขาบอกว่ายังไงก็ตามแบรนด์ดัมฟักเกิลเนี่ยจะไม่มีทางฮะทำร้ายสัตว์ และทำร้ายผู้ร่วมโลกอย่างแน่นอน เพราะเขา concern มาก ๆ เรื่องวัสดุที่ใช้ ไม่มีการใช้หนังแท้นะฮะจะเป็นหนังเทียมเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะมีการดีไซน์ต่างๆ นานาที่เฮ้ยเราจะไม่มีการ harmless กับสัตว์ต่างๆ แต่อย่างใด และนี่ก็คือแบรนด์การเน่ครับผมแบรนด์นี้นะครับพูดเลยว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างรักโลกใช้ได้เลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีจุดประสงค์ครับตั้งแต่ปี 2020 ครับเขาตั้ง goal ไว้ฮะว่าเขาจะทำการช่วยลดโลกเนี่ยทั้งหมด 44 ข้อ ล่าสุดครับผมเพิ่งเปิดในเว็บเมื่อกี้เขาทำไปแล้ว 40 ข้อครับเหลือแค่ 4 ข้อเท่านั้น แล้วที่เขาบอกมาในเว็บล่าสุดครับเขาบอกว่าปี 2025 ฮะเขาจะเพิ่มอีก 25 ข้อครับให้ทำให้ได้ครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ แล้วบอกเลยว่าแบรนด์นี้นะครับความเจ๋งก็คือเขาเนี่ยจะพยายามใช้การย้อมการทำ garment ให้น้อยที่สุด หมายความว่าสมมติได้ผ้าอันนี้มาปุ๊บเขาจะมาดูที่ cutting เลยดีไซน์เลย แล้วก็เอามาทำเลย จะพยายามทำให้เกิด process ในการทำงานให้มันน้อยลง เพื่อลดมลพิษที่มันก่อตัวมากขึ้นในอนาคตนะครับผมดูอย่างแบรนด์นี้ครับผม Floret นะครับผมเป็นแบรนด์ที่คุณผู้ชายเนี่ย love อย่างแน่นอนนะฮะคำจำกัดความง่ายๆครับแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำทุกอย่างเพื่อการ eco อ่ะเข้าใจแบบนี้เลย เพราะว่าวิธีการผลิตต่างๆนานานะครับเสื้อผ้าของเขาเนี่ยมีการผลิตออกมาหลายแบบนะครับผมเขาอาจจะพยายาม less produce ให้มากที่สุดก็คือไม่จำเป็นต้องมีขั้นตอนการผลิตเยอะแยะอย่างชุดนี้นะฮะผมว่าน่าจะเป็นการที่เอาผ้ามาเลย แล้วก็ขึ้น pattern แล้วตัดออกมาเลย ไม่ต้องไปสกรีนไม่ต้องไปอะไร ให้มันออกมาเป็นทรง แล้วก็สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดนะครับผมรวมกับบางอย่างนี่ผมชอบมากเป็นตัวอย่างให้ดูให้ดีมากนะฮะอ่ะยกตัวอย่างอย่างถ้าเกิดสมมติเขาต้องสกรีนหุยสกรีนอ่ะสีสกรีนอ่ะมันทำให้โลกร้อนนี่หว่าเราไม่ใช้สกรีนแล้วกันเขาเลยเปลี่ยนฮะนี่ฮะปักแทน หรือถ้าเกิดจำเป็นจะต้องสกรีนจริงๆ เขาก็จะใช้สีสกรีนนะครับผมที่มีมลพิษน้อยที่สุดต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ อย่างอะไรแบบนี้เนาะนี่เป็นสกรีนจมลงไปนะครับ feel จะเป็นเหมือนแบบสีน้ำหน่อยๆนะฮะ แต่ผมชอบมากๆ เป็นแบรนด์ที่เนื้อผ้าดีมาก ถึงจะบอกว่าตัวเองเป็น Eco Friendly ก็ตามนะฮะแต่เนื้อผ้าดีมากและนี่นะครับผมก็เป็น Future of Fashion ของ Siam Discovery ของเรานะครับผมถ้าเกิดสังเกตนะฮะ เราเนี่ยจะพยายามลดความ fast fashion ให้ได้มากที่สุดที่เป็นไปได้นะฮะ เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันสามารถใส่ได้เรื่อยๆ และมันไม่มีวันเอาไง และอีกอย่างหนึ่งคือ Discovery Selection ของเราเนี่ยเลือกมาให้เป็นอย่างดีนะฮะ มากดที่นี่รับรองว่าไม่มีเอาอย่างแน่นอนนะครับ
I'm passing oops. If you ain't catching baskets, bastard, you should move. I lack compassion for excuses.